ครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวนี้จะแม่นโรคอิหยังโรคประหลาด ตะกี้มีแต่โรคผีโรคฮาเดี๋ยวนี้โรคข้ามชาติข้ามประเทศ ใส่ซุแนว แนวปิดปากก็บ่พอพอสิคูตลาด ไปพ้อตำรวจตำรวจก็สิจับ200 บาท ผู้ขากลับมาบ้าน คันสิเซาไปเฮ็ดงานก็หาเช้ากินค่ำนะบ่มีเงินเดือนนำเพิ่น ก็เลยขอเสียในเมียมา นี่เด้อพี่น้องเด้อสิบอกวิธี ของใส่ไก่ตัว เสียในเมียนี่เสียในเมีย เอามาแล้วเฮามีตะไคร้มา ตัดเคิง บาดนี้ก็มาเล่มออกมันสิยังส่วนหนึ่ง เฮาก็มาเจาะเจาะหูทางขวา แล้วก็เกาะปั๊บ เสียได้ในเมียแล้วพี่น้องเสียในเมีย ของใส่ไก่ตัว ยัดถิ่มยัดใส่ ใส่ให้มีประโยชน์ ยามจั่งซี้ล่ะยาม โรคประหลาดมาจั่งซี้ล่ะเอามันคือเกาะบ่เข้าละบาดนี้ เดี๋ยวได้เจาะหูกัน เดี๋ยวผู้ขาเจาะหูกันเครื่องยานโลก นี่เฮาก็เอาสายมันเกาะจั่งซี้ละ เกาะปั๊บ คันเกาะบ่ทันกะ เอายางน้อย เอามันคือมันลงเข้าหูนี่บาดนี้
อย่าสั่น <laughs> ซักไปดิ
เดี๋ยวได้เด้อ นี่ใส่จั่งซี้พี่น้องสูบเข้าปั๊บ ปิดดัง เสียในเมียนะพี่น้องยังอีกข้างหนึ่งเฮาเฮ็ดให้เมียอีกสองเต้าได้สองปาก
ปิดหัวก็ได้บ่
ใส่ปุ๊บมันคืออยากนมแล้วบาด <laughs> อย่าลืมนะพี่น้องเด้อเสียในเมียมีประโยชน์